วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่นอนรอผลไม้ไปก่อน หลับไปก่อนนะตุ้ยนุ้ย ผลไม้นะไม่ได้ทานเลยนะคะ ในบรรยากาศของตุ้ยนุ้ย ที่นอนรอผลไม้นะคะ หลับไปก่อนในทุกๆวันกัน แต่ก็ต้องขอบคุณแม่ๆนะคะที่ยังรัก แล้วก็นะมาหยอดกระปุกออมสินนะคะ เชือกนี้ให้ 1 ตะกร้า 2 ตะกร้านะก็ดีใจนะคะ วันนี้ก็หลับไปก่อนนะตุ้ยนุ้ย ท่านอน มีการกวาดหางไปมากันอีก ท่านอนน่าสงสารมาก เรามาดูท่านอนตุ้ยนุ้ยนะคะ หลายๆท่านก็คงไม่เคยเห็น วันนี้มาเก็บภาพนะคะ ช่วงที่นางนอน ให้กับทุกๆท่านนะคะ ได้รับชมกันบ้างนะคะ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านกันนะคะ อยู่เป็นเพื่อนอยู่เป็นกำลังใจ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยค่ะแม่ๆนะคะ เมตตานะคะเปิดการมองเห็นให้กับน้องช้างนะคะ อีกหนึ่งเชือกกันด้วยนะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่นอนรอออเดอร์นะรอผลไม้นะคะ จนหลับไปก่อนเลยนะคะ ขอให้พรุ่งนี้นะเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับเรานะคะ สู้ๆกันนะในอีกวันของวันใหม่ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะกำลังใจนะคะที่มีให้เสมอเลยค่ะแม่ๆนะคะ สู้ๆค่ะ